สวัสดีค่ะ เขยหล่าลงแปลงผักนะคะทุกคน ขุดแปลงแล้วก็เอาแกลบลง เพื่ออะไร
ให้มันดินไม่แน่น ไม่รู้นะ ทำแบบมั่วๆ มั่วไปหมด
คือบ่เอาฝุ่นใส่น้ำมัน
เดี๋ยวจังใส่แกะๆเพื่อนให้มันแน่น
เขาต้องมาทางนี้ ทำแปลงผักปลูกผักแล้วนะพรุ่งนี้นะ แต่เมล็ดผักทำไมไม่มี
อย่าแห้วโหนะ
ดีแล้วช่วยคนอื่นบุญกุศล โอ้มาใส่นี่น้ำตีคือใส่เหมือดคักแท้
นี่ สอบ5 บาท
โอ้เอาฝุ่นงัวใส่น้ำติล่ะ
ใส่เดี๋ยว
ไง
เรียนวิจารณ์
มีงูบ่มึงนี่อ่ะตอดกูเด้อ มีงูไหมอ้าว
ตูบบ่
ตูบตัว
สู้ตาย
เฝ้าเขาอยู่นั่น
ไถทีหลัง
นี่คือให้งัวเลยซื้อพันธุ์ผักเฮียนป้าเหน่งเด้อ
ใส่ไปซื้อ
ฮะ
ใส่ไปซื้อเนี่ย
มันมีอยู่อั่นแต่ว่าซื้อมาเป็นปีแล้วล่ะปลูกผักปลูกผัก
เดี๋ยวสอบหนึ่ง
พอแล้ว
พูดไหม โอ้ยมันขัดขวางเขาถอย
เปียง
ขัดหน้าขัดหลังอยู่
ดูบรรยากาศรอบๆบ้านดีกว่า แต่ทำไมใบไม้เราสีเหลืองเดี๋ยวบ่ยาย ยายมาพอดีพอดี โชว์สเต็ปขี่รถ โอเคค่ะ เรามาดูเขยหล่าแก
ในตะกร้า
ปลูกผักนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดวันว่าง ในผักเมื่อวาน คอยดูผลผลิตนะคะ ว่าจะเกิดไหม คุณแล้วเวลารดน้ำมันจะไม่ไปกองกันเหรอ
หนาๆไปเลยพ่อ
พี่เนมมา โอ้ยทำไมแต่งตัวหล่อจังเลย
พ่อ เดี๋ยวไปตู้กัน
อันนั้นผักอีหยัง ผักกาดติ แปลงนี้เป็นอีตู โอเค วางแล้วทำไงต่อ
รดน้ำ
เอาเฟืองกบหน้าไหม
ไม่
มันเวลารดน้ำมันจะไม่ไปกองกันเหรอ
ไม่ไป
<laughs> โอ้ยเนาะ บอกบ่ได้เด้พี่น้อง
ก็บ่ได้ไง ก็ไม่ใช่ไง เขาเคยทำอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ แค่นั้นจบ แล้วก็รดน้ำไป
ลองดูว่าจะเป็นยังไงต่อ เราเอาเฟืองปกไว้นำเด้อ นกสิมากิน นกเยอะ จอยได้อะไรบ้า ฮะ จะได้ตกปลาเหรอ ทีนี้ก็รดน้ำนะคะทุกคน เรารอดูผลผลิตว่ามันจะขึ้นไหม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ โอเค ปลูกแล้วก็รด จมมาแล้ว ไหนมีอะไรบ้าง ธ.ก.ส. บอก
ธ.ก.ส.
บ่เอา
ของป้าที่นี่
อ๋อ เดี๋ยวหนูฝากเอาไว้ให้เรา อ๋อ
ระวังสิขโมยนะล่ะ ใส่กรอบอย่างดี
จังหวะ
อะไร
โอเค หว่านเสร็จแล้วก็ปลูกนะคะทุกคน หว่านเสร็จแล้วก็รดน้ำ คุณเอาเฟียงปกนำเด้อ นกมันลง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูผลิตภัณฑ์ว่ามันจะขึ้นไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันจ้า